เอาเลยครับผมในคลิปนี้ผมจะเอาชีวิตรอดในโลกของ Minecraft ในการเล่นครั้งแรกนะครับผม ใช่เลยครับ ครั้งแรก ซึ่งในวันนี้นะผมต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับผมอาจจะได้เจอสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนที่จะมาคอยกวนใจผมในเวลากลางคืน
ขอแดกสมองหน่อยขอแดกสมองหน่อย
หรือว่าจะเป็นน้อง creeper ตัวสีเขียวน่ารักที่ดูแล้วเพลินๆและโคตรน่ารักนะครับผมแต่ว่าแฝงไปด้วยอันตรายที่จะมาคอยบึ้มระเบิดตูดผมตลอดเวลาที่ผมเผลอ
บึ้มเกือบไปแล้วมึง
หรือจะเป็นชาวบ้านที่แสนหวังดีที่แสนบริสุทธิ์ที่คอยต้อนรับผมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผมเป็นอย่างดีนะครับผมในซีรีส์นี้ ที่รักรู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นคนรู้นะจ๊ะ รู้อะไรเหรอคะ รู้เยิบ love you นะ
โอ้โหกูจะอ้วกกูไปดีกว่า
เอาเป๊ะแล้วในซีรีส์นี้ผมจะรอดไปได้หรือไม่เนี่ยต้องมารอลุ้นรอชมกันเนี่ยผมถ้าพร้อมแล้วเตรียมปลากระป๋องขึ้นมาเปิดกินให้เรียบร้อยเนี่ยแล้วเราไปดูกันได้เลยเนี่ย
เอ้าลำบากกูออกไปซื้อปลากระป๋องอีกแล้ว
และนี่คือซีรีส์การเอาชีวิตรอดของผมครั้งแรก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 
เดี๋ยวจะเอ็กโคทำไมวะเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาวันแรกเนี่ยผมก็เหมือนจะเกิดมาที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยรู้แค่ว่ามันสวยมากแล้วด้วยความที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเนี่ยผมเลยทำการสำรวจพื้นที่รอบๆนี้ก่อนนะครับเผื่อจะมีอะไรที่สามารถทำให้ผมชีวิตรอดในวันแรกได้นะครับด้วยความไวแสงนะครับขนาดเดอะแฟลชยังต้องยอมแพ้
นี่ก็ไวไปกูมองไม่ทัน
เลยได้ผมสำรวจเสร็จสรรพแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินมาเจอกับสิ่งที่เรียกตัวเองว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยผมซึ่งผมก็ไม่รอช้านะที่จะตั้งชื่อน้องเขาว่า โบโบ
หมูพ่อง
เลยนั้นเนี่ยน้องโบโบก็พาผมมาเจอกับครอบครัวของน้องเขาเนี่ยซึ่งผมก็ไม่รอช้าที่จะเดินเข้าไปทักทายเนี่ยผมแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเยี่ยมเนี่ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอสัตว์
ผมนี่ถึงขั้นเนี่ยดีใจมากๆเลยเนี่ยผมที่ผมได้พบกับเพื่อนใหม่เนี่ยผมก็ได้ทำการสะเดวโยน้องเข้าไปหนึ่งทีเดียว แล้วก็ส่งน้องเข้าไปคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วน้องเขาก็ใจดีให้เนื้อผมมาด้วยนะครับเป็นการขอบคุณนะครับผม
มึงฆ่าเพื่อนกูมึงฆ่าเพื่อนกู
เลยนั้นเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้นะว่าผมต้องเอาชีวิตรอดจริงๆจังแล้วนะครับในวันนี้ผมก็เลยเริ่มจากการตัดหญ้านะครับผมที่อยู่บริเวณตามทางเนี่ยตัดไปตัดมานะผมก็ได้มันเป็นเหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างเนี่ยผมซึ่งพอผมรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าที่จะตัดหญ้าอย่างเมามันเนี่ย
ตัดไม้ดิตัดไม้ไม้ดิวะ
ผมเลยทำตัวไร้สาระเนี่ยครับผมแล้วก็ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเกมนี้ต้องเริ่มจากการตัดไม้นี่เวอร์ผมนี่ไม่รอช้าเลยที่จะเริ่มตัดจากโคนเนี่ยครับผมเพื่อที่ให้ต้นไม้มันโค่นลงมา โคน ผมยืนงงปงชีวิตกับตัวเองอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยผมแล้วก็ทำการสลัดความสงสัยทิ้งออกไปนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการตัดไม้ต่อไปนะเพื่อที่เอาไม้เนี่ยไปทำเป็นในส่วนต่างๆทั้งอาวุธแล้วก็สิ่งปลูกที่อยู่ในส่วนของจักรพูเทียอะไรของกูผมทำการตัดไม้อยู่ประมาณ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยผมแล้วผมก็รู้สึกเหนื่อยนะครับในตอนนี้ซึ่งผมได้ไม้มาจำนวนหนึ่งเนี่ยผมซึ่งผมคิดว่าตอนนี้คือผมมีไม้ที่แบบเยอะมากแล้วทุกคนครับซึ่งมันเพียงพอแล้วเนี่ย
9 บล็อกนี่นะทุย
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้นำไม้ที่ได้มาเนี่ยมาเริ่มการวิจัยงานของผมเนี่ยผมซึ่งผมก็ทำการลองผิดลองถูกเกี่ยวกับการคราฟของเนี่ยครับไปคราฟมาเนี่ยผมก็ได้มาเป็นสิ่งที่เรียกว่ากล่องสุภาพเนี่ยครับกล่องสุภาพกล่องครับได้ไหมเนี่ยหลังจากผมเล่นมุกสองสลึงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมด้วยความที่ผมดีใจมากๆผมก็เลยนำกล่องคราฟมาให้น้องโบโบทั้งสองตัวดูเนี่ยแล้วผมก็ได้รู้ว่า นี่กูต้องวิจัยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมไม่รอช้าที่จะวิจัยงานชิ้นต่อไปของผมเนี่ยผมทำไปทำมาผมก็ได้มาเป็นในส่วนของ pickaxe เฉยเลย <laughs> ทำมาอีกหน่อยเนี่ยผมก็ได้มาเป็นในส่วนของขวานเฉยเลยครับผมแล้วก็ทำไปอีกทีนึงกูได้มาเป็นมีดดาบเฉยเลย <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอัพขั้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะเล่นมา 48 ล้านชั่วโมงอะตอนนี้ผมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะผมแต่ผมก็ไม่รอช้าที่จะเดินมาล่ำลาน้องโบโบเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยฮะไปก่อนนะครับอย่ามายุ่งกูไอ้สัส แต่ที่ผมล่ำลาน้องโบโบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยทำการเดินออกเดินทางนะครับแล้วก็มาพบกับซากปรักหักพังอะไรสักอย่างด้วยเนี่ยแล้วผมก็ไปเจอกล่องปริศนากล่องหนึ่งเนี่ยผมไม่รอช้าที่จะเปิดกล่องดูด้วยความเร็วแสงเนี่ย อุ้ยเรามียันดาบทองเลยเหรอโอ้โหนี่กูเอามาแทนไม้โง่ๆเลย <laughs> ทิ้งไปแม่งเลยดาบโง่ๆกูมีดาบใหม่แล้ว <laughs> หลังจากนั้นผมได้ทำการออกเดินทางอย่างจริงจังแล้วนะผมแล้วผมก็ได้ไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าหมาบุญ
หมู่บ้านเว้ย
หมู่บ้านนะครับเย้เอาถูกแล้วถูกแล้วแต่เดินมายังไม่เข้าหมู่บ้านเลยผมก็มาเจอกับน้องม้าตัวหนึ่งที่มารอต้อนรับผมเนี่ยผมก็ไม่รอช้าได้เดินเข้าไปเล่นกับน้องเขาเนี่ย <laughs> น้องน่ารัก
ขอจุ๊บหน่อย
อุ๊ยโดนจูบเฉยคิมมี่โนโตยโกลิเมจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเตรียมมุ่งตรงไปที่ มุ่งตรงไปที่หมู่บ้านเนี่ยครับผมซึ่งในหมู่บ้านนี้เป็นเหมือนจะเป็นหมู่บ้านร้างด้วยฮะซึ่งผมเดินเข้ามาได้แป๊บเดียวผมก็ได้ยินเสียงเหมือนก็มาครับ <laughs> ผมได้เดินมาเข้ามาสำรวจเนี่ยครับผมแล้วก็ได้พบกับว่ามีซอมบี้2ตัวรอต้อนรับผมอยู่แล้วก็เหมือนจะติดประตูอยู่เนี่ยครับ <laughs> เลยด้วยความที่ผมหวังดีมากๆเนี่ยผมก็ได้ทำการส่งเขาทั้งสองเนี่ยไปคุยกับพระแม่ธรณีเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับและด้วยความที่ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะครับผมจึงต้องหาที่พักโดยด่วนนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็ต้องมานอนพักที่นี่นะครับผมพร้อมกับมีน้องไก่อยู่ด้วยนะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะ หลังจากที่ผมต้มไก่เป็นมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการออกมาสำรวจบ้านบางหลังก่อนนะครับก่อนที่จะพบค่ำในคืนนี้แล้วผมก็ได้มาเจอกองข้าวนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะผมกระโดดไปหมดอะ <laughs> ผมเดินเข้าบ้านแต่ละหลังด้วยความปราณีตแล้วก็เป็นมิตรที่สุดนะครับผม มิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ <laughs> หลังจากที่ผมสวมบทบาทเป็นโจรเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้ผมก็เหนื่อยมากเลยครับผมก็ทำการนอนให้ถึงเช้านี้ครับผมอุ๊ยเช้าเหรอ <laughs> ยังไม่ได้หลับตาเลยนะเมื่อกี้หลังจากที่ผมนอนยังเต็มอิ่มเนี้ยผมก็ได้ทำการไปสำรวจบ้านที่เหลืออยู่เนี่ยครับแล้วก็ได้ไปพบกับกล่องเนี่ยแล้วนั่นเลยครับผมในกล่องก็จะมีอาหารแล้วก็ของยังชีพต่างๆนานานะครับแล้วเหมือนเดิมครับด้วยความหวังดีเนี่ยผมก็ทำการจัดเลี้ยงอาหารต่างๆนานาให้กับเขาเนี่ยครับผมแล้วก็เอามาเป็นของผมเนี่ยแหละ <laughs> ก็หลังจากที่ผมขโมยอะไรเสร็จสับแล้วนะครับผมก็เลยจะทำการออกจากหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปหาสถานที่ตั้งเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งนะครับที่อยู่อาศัยให้เราในวันแรกเนี่ยครับทุยนี่มันวันที่2แล้วไม่ใช่เหรอ ผมเดินออกจากหมู่บ้านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็ได้มาพบกับทะเลสาบอะไรสักอย่างแล้วก็มีน้องปลาหมึกอยู่ ผมต้องมาช่วยน้องเนี่ยเพราะว่าน้องน่าจะเกยตื้นอยู่เนี่ยผมก็ไม่รอช้าที่จะช่วยน้องเนี่ยแต่ช่วยไม่ทันครับน้องสลุนสายหายไกลแต่ไปตามกาลเวลาหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเริ่มจริงจังกับชีวิตมากขึ้นเนี่ยในการเริ่มมาขุดหินเนี่ยผมเพื่อได้ทำการอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยต่างๆนานาที่เรามีอยู่เพราะตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมมีนี่คือมันง่อยมากครับ <laughs> หลังที่อัปเกรดอุปกรณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ได้มาเจอถ่านต่อนะครับจึงทำการขุดไปเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องในส่วนของนะครับความกูพูดอะไรของกูอีกแล้วนะแล้วในขณะที่ผมกำลังเพลิดเพลินในการขุดแร่ถ่านอยู่นะผมก็ได้เห็นว่าผมได้แร่ถ่านมาเยอะมากเลยทุกคนครับ
โอ้โหเยอะจัดจัด
ผมเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะ craft มาเป็นในส่วนของ torch หรือว่าแท่งไฟนั่นเองเนี่ยครับผมอาจจะมีคนถามว่าผมทำได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเลื่อนขั้นแล้วนะจากผู้เล่น noob สู่ผู้เล่น pro player โอ้โหนึกว่าเล่นมาประมาณ48แสนล้านชั่วโมงอะตอนนี้ก็หลังจากที่ผมมีแสงไฟเนี่ยผมก็ทำการละเลงเนี่ยผมขุดฟาร์มแร่หินต่อไปนะผมเพื่อที่ไปทำการทำอาวุธเนี่ยผมเป็นดาบหินในการอัปเกรดนะไม่ธรรมดาจริงๆคนคนนี้
โอ้เป็นกูกูก็ทำได้
จากนั้นนะผมก็ทำการกลับมาขุดหินต่อไปแล้วผมไม่ได้ทำการตุนหินเอาไว้นะครับเพราะผมคิดว่าหินนี้อาจจะมีประโยชน์กับผมในอนาคตก็เป็นได้นะผมทำการตุนเอาไว้เยอะเลยนะครับในการ craft ของแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดินมาอีกหน่อยเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับแร่ประหลาดประหลาดนะครับหน้าตาประหลาดประหลาดผมก็ไม่รอช้าที่จะขุดเก็บมาด้วยนะครับ ขุดจนอิ่มหนำสำราญเนี่ยผมก็เหนื่อยมากเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เลยไปตั้งเตียงนอนเพื่อที่จะนอนให้ถึงเช้านะครับแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันนอนไม่ได้นี่มันบ้านกูไปนอนที่อื่นเลยมึงอะ
นั่นเลยครับผมโดนน้องเขียวนะครับไล่ตูดผมมานะครับจนผมต้องกระโดดลงน้ำกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ไม่ได้ครับไม่งั้นผมโดนระเบิดตูดขาดแน่นอนอะช็อตเนี้ยแล้วนั้นผมมาหาที่ปลอดภัยในการนอนสำหรับคืนนี้นะครับผมว่าผมเหนื่อยล้ามากแล้วตอนนี้แล้วก็จบไปในวันที่2เนี่ยครับ ตื่นเช้ามาในวันที่3เนี่ยผมก็ได้พบกับ เขามีแต่เด็กเลี้ยงแกะอันนี้ผมเจอเด็กเลี้ยงไก่ แล้วก็ยังมีน้องเขียวที่มารอต้อนรับผมในมื้อเช้านี้ด้วยนะผมก็ไม่รอช้าที่จัดการน้องแล้วก็ส่งน้องไปคุยกับพ่อแม่คงคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังนั้นพอได้เริ่มเดินทางต่อนะครับผมแล้วก็มาเจอสถานที่ใหม่ที่โคตรจะสวยนะครับผมแถวนี้ผมเนี่ยก็เลยเริ่มจากการดำน้ำไปดูปะการังก่อน แล้วเหมือนว่าด้านใต้น้ำนี้จะมีปลาแซลมอนอยู่ หลังจากที่ผมดำน้ำจนใจแทบขาดเนี่ยผมก็ทำการขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทำการสำรวจพื้นที่ต่อไปนะครับแล้วผมก็ได้ไปเจอเข้ากับ มนุษย์ต่างดาวเนี่ยครับผมที่สามารถหายตัวได้ด้วยนะครับ
ทำไม่ได้ดิทำไม่ได้ดิ
ก็เลยผมกำลังสงสัยว่าเมื่อกี้ผมเจออะไรนะผมเจอผีหรือมนุษย์ต่างดาวนะครับผมก็เลยทำการต่อตัวขึ้นมาบนต้นไม้นะครับเพื่อจะได้ดูว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราสามารถทำเลได้นะครับเราดูจากที่สูงแล้วได้เห็นได้หมดเอาว่านี่คือ skill ของ noob player <laughs> ผมได้ใช้บล็อกทั้งหมดที่ผมมีนะในการต่อตัวขึ้นมาดูด้านบนนะครับแล้วด้านอะไรครับผมสามารถเห็นได้ทุกที่เลยนะครับผมแล้วผมก็เห็นอะไรอย่างหนึ่งว่า ชิบหายแล้วที่คุณเห็นไม่มี แล้วกูจะลงยังไง <laughs> แค่นั้นเลยผมที่ขุดหินผมไม่มีนะแต่นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เวโฟเลต มันดิ่งมันโ กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ก็ได้เลยว่าผมสามารถรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ขนาดหลวงปู่เข็มยังต้องกราบเท้าผมอะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบจนค่ำมืดแล้วนะผมก็ได้ไปเจอกับ อุ้ย มันเจอหมู่บ้านทุกคนครับเจอหมู่บ้าน นั่นเลยครับผมดีใจมากๆที่ได้เจอหมู่บ้านเนี่ยผมก็เลยทำการจะมายึดที่นี่เลยเนี่ยโอ้ยใจเย็นหนุ่มเดินเข้ามาเนี่ยผมได้เจอกับแม่ลูกคู่หนึ่งที่กำลังกล่อมเพลงกันอยู่เนี่ยครับด้วยเพลงเสียงนกกุงหัวจุกมันริก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหนุ่ม จุกกรึกกรึกกรึก
จกลุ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 กผมก็เลยขอสองแม่ลูกนี้นอนด้วยสำหรับคืนนี้นะครับผมด้วยความเต็มใจนะครับต้องขอบคุณสองแม่ลูกคนนี้เลยที่ทำให้ผมรอดเนี่ยครับ
ออกไปไข่ดอก
แล้วผมก็ได้รอดมาอีกคืนหนึ่งนะครับผมด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวช่องนะครับชาวล่องกองชาวอะไรเนี่ยก็พูดไปเรื่อยอีกแหละตื่นมากับเช้าที่แสนสดใสนะครับผมก็ไม่รอช้านะที่จะไปสวัสดีผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับผมแล้วก็แนะนำตัวเขาว่าผมนี่แหละคือผู้ใหญ่บ้านคนใหม่
เออหวัดดีหวัดดี เอ้าไอสัตว์
หลังจากที่ผมแนะนำตัวผู้ใหญ่บ้านเสร็จเดี๋ยวผมก็ทำการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านต่อเลยนะครับในการที่มาคุยกับชาวเมืองนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอสัตว์ค่ะ
แล้วหลังจากที่ผมแนะนำตัวชาวเมืองอย่างเป็นมิตรแล้วเนี่ยผมก็ได้แสดงความเป็นมิตรเพิ่มเติมเนี่ยผมนี่คือมิตรฉาชีพเนี่ยครับ หลังจากที่ผมแสดงความเป็นมิตรเสร็จแล้วนะเจ้าของบ้านก็ได้
มึงเข้าไปทำอะไรบ้านกูขำมาพ่อมึง
ผมก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ขโมยอะไรด้วยโดยการเดินเดินหนีนี่แหละ แต่ผมยังไม่หยุดแค่นั้นเนี่ยผมทำการทำความรู้จักกับคนในเมืองนี้ต่อเนี่ยผมเดินเข้ามาในบ้านนี้ก็เจอกับใครก็ไม่รู้ก็สองคนแล้วก็มันจะอยู่ในแอ่งอะไรสักอย่างเนี่ยผมทำการเปิดกล่องเนี่ยครับผมต่อหน้าต่อตาเขาเลยแล้วก็ทำการ <laughs> เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการขโมยนะครับเรียกว่าเป็นการขอต่อหน้าต่อตานะครับ
ทำเหี้ยอะไรของกูไอ้สัตว์เอาขึ้นมา
ครับผม ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ แต่นั้นเนี่ยผมก็ได้เดินมาเจอกับฟาร์มข้าวของชาวบ้านที่เขาเนี่ยครับซึ่งผมก็นึกขึ้นได้นะว่าต้นเกมผมมีเมล็ดอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยผมก็ทำการปลูกให้เขาด้วยเนี่ยครับ นี่ผมเป็นคนดีขึ้นไหมทุกคน แต่ผมสำรวจหมู่บ้านที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ทำการที่เรียกได้ว่าจะหาพื้นที่ในการสร้างบ้านอยู่ที่นี่เลยเนี่ยครับนี่แล้วผมก็ได้มาเจอพื้นที่สร้างบ้านตรงนี้เลยเนี่ยครับผมดูดิ โคตรสวยแต่ก่อนที่ผมจะลงมือสร้างบ้านเนี่ยผมก็เอาของมาเก็บก่อนนะครับเพราะว่าของในตัวผมนี่คือแบบโคตรเยอะนะครับเต็มตัวไปหมดเลยตอนนี้อะไรก็ไม่รู้หลังจากเก็บของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เตรียมตัวที่จะลงมือในการสร้างบ้านเลยครับแต่ก่อนที่ผมจะไปสร้างบ้านเนี่ยก็มีชาวบ้านเนี่ยมาคอยดูผมนะครับในการสร้างบ้านในครั้งนี้ด้วยเนี่ยครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเดินเข้าไปถามเขาว่า นาย
ฮะ
นายรู้ป่าวว่าแมวมันมีสี่ขานายรู้ป่ะรู้ป่ะ
โอ้กูก็นึกว่าจะถามอะไรชิบหาย
แล้วนายอะรู้ป่ะรู้ป่ะโอ้ปัญญาอ่อน
เฮ้ย แมวมีสี่ขาจริงเหรอวะเดี๋ยวกูไปดูในบ้านก่อนนะ
เราจะคุยเสร็จสับแล้วเนี่ยผมก็มาทำการตัดไม้นะครับเพื่อทำการเคลียร์พื้นที่ในการสร้างบ้านนะครับผมเคลียร์พื้นที่อยู่พักใหญ่เลยนะครับจนนี้ก็ตกเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สังเกตเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มเหมือนจะเริ่มวิ่งเข้าที่พักกันแล้วนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทำการเคลียร์พื้นที่ผมต่อในการสร้างบ้านนะครับ ว่าแต่ <laughs> ใบไม้อะไรมันมาลอยอยู่ตรงนี้ได้ไงวะแล้วผมเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เดินไปดูชาวบ้านเนี่ยครับผมแล้วก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มเข้านอนกันแล้วเนี่ยผมนี่ก็ไม่รอช้ารีบควัก skill ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่มาเพื่อรักษาความปลอดภัยให้พวกเขาเนี่ยครับ <laughs> นี่มันของกูทั้งนั้นเลย <laughs> หลับแล้วก็ดีกูได้ขโมยง่ายๆ <laughs> เรียกได้ว่าทางสะดวกนะครับผมแม้แต่กล่องผมก็ไม่เว้นที่จะเก็บไปด้วยนะครับผมกูเรียกว่าเรียกกันบอก
เฮ้ยของกูกูเห็นนะเว้ย
หลังจากนั้นก็กลับมาปักไฟบริเวณพื้นที่บ้านเนี่ยครับผมแล้วก็ทำโครงร่างขึ้นมานะครับโดยเริ่มจากในการเอาไม้นะมาทำเป็นเสาเนี่ยเพื่อทำการแบ่งห้องเนี่ยครับทำยังไม่ทันถึงไหนนะก็มีคนมาเยี่ยมเยียนผมซะแล้วนะครับ
สมอง
ผมนี่ก็ไม่รอช้ารีบส่งเขาไปคุยกับพระแม่ธรณีเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่ได้มาตัวเดียวนะพาเพื่อนมาด้วยอีก2คนผมนี่ไม่รอช้ารีบหวดกันมึงอีกเลย แล้วผมก็รีบไปเข้านอนเนี่ยผมว่าตอนนี้นี่ซอมบี้นี่คือ spawn กันไม่หยุด แต่พอผมจะนอนเนี่ยผมก็ไม่สามารถนอนได้นะเพราะว่าหน้าจอมันขึ้นว่าเราอยู่ใกล้กับ monster เกินไปผมนี่ไม่มีทางเลือกเนี่ยต้องออกไปจัดการกับทายาท The Hulk ทั้งหลายนะครับแล้วผมทำการเสดวแป๊วเข้าไปเนี่ยไปคุยกับพญายมบาลไปที่เรียบร้อยเนี่ยเราจะจบคืนนี้ผมว่าผมต้องไปสะเดาะเคราะห์แน่นอนอะช็อตเนี่ย
รอคอ
แต่ได้เคลียร์เสร็จสับแล้วเนี่ยผมก็ทำการกลับไปนอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็ฝันดีเนี่ยผมสำหรับคืนนี้ ตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็มาทำการสร้างบ้านต่อนะครับในการเติมเสาเข็มนะครับก่อนเติมผมก็ ไปสะหลายหลุมเลยตอนนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่เติมกัญชานี่เลยผมกำลังเติมเสาเข็มอยู่เนี่ยผมได้ไปเจอกับสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวนะครับหน้าตามันคล้ายๆโกสต์ไรเดอร์นั่นนะครับ
Skeleton เว้ย
หลังนั้นผมก็โดนธนูยิงมาหนึ่งทีนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถากแค่ขนหน้าแข้งไปประมาณ 0.5 มิลลิเมตรหลังนั้นผมทำการดึงขนหน้าแข้งคืนนะครับแล้วก็ทำการส่งน้องหัวไฟไปคุยกับหลวงปู่เข็มกองไฟยาว8 เมตรหลังนั้นโลกสงบสุขขึ้นแล้วนะผมทำการกลับมาสร้างบ้านต่อในการต่อเสาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมกำลังเพลิดเพลินการสร้างบ้านอยู่นะผมก็ได้ไปเห็นกับ ที่รักรู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นคนรูนะจ๊ะ
โอ้โหไอสัตว์มุกนี้อีกเลยเฮีย
หลังนั้นผมได้ทำการออกไปหาไม้เพิ่มเติมนะครับในการมาทำบ้านนะครับขอหยุดพูดก่อนนะเหนื่อย ตัดไม้มาสักพักเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับถ้ำที่หนึ่งเนี่ยครับผมซึ่งในถ้ำเนี่ยผมเจอน้องหมาตัวหนึ่งด้วยครับแต่ว่าผมไม่ได้เจอหมาแค่ตัวเดียวนะผมเจอน้องสไปซ์คนอีสานด้วยนะครับสไปซ์คนอีสานสไปเดอร์เอาได้ไหมนี่
10 บาทก็เล่น
หลังนั้นผมได้ทำการเดินกลับบ้านนะแต่ว่าระหว่างทางผมได้เจอสุนัขจิ้งจอกที่กำลังหนีผมเนี่ยครับแล้วก็แกะที่กำลังหนีหมาอีกทีหนึ่งนี่1วันนี้พันเหตุการณ์เลยนะแต่ก่อนจะกลับบ้านผมขอตัดต้นไม้สัก 4-5 ต้นก่อนละกันเนี่ยทุกคนครับ ขอเงียบก่อนนะขี้เกียจพูด ตัดมาจนเหนื่อยเนี่ยผมก็เอาขนมปังที่ผมไปขโมยมาทุยไปหามากับมือเนี่ยผมขึ้นมากินเพื่อกระหายความหิวทุยอะไรกูพูดเที่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขนมปังนี่คุ้นๆนะเนี่ยของกูปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูจำมึงได้กูจำมึงได้
แล้วเพื่อทดแทนความผิดเนี่ยผมก็ทำการซ่อมไร่ให้กับชาวนาคนนี้ด้วยเนี่ยครับ ซ่อมให้ซ่อมให้ซ่อมให้แล้วซ่อมให้แล้ว แล้วกูก็ขโมยเหมือนเดิมอะ <laughs> หลังจากนั้นก็วิ่งกลับบ้านมาเนี่ยผมพร้อมกับเจอภาพที่บาดตาบาดใจนะครับโอ้โหจีบกันไม่หยุดฮัลโหลสวัสดีครับมึงอีกแล้วเหรอวะเนี่ยเหม็นหน้าไว้สัสหลังจากนั้นนะครับก็กลับมาทำบ้านต่อนะครับในการต่อเติมเสานะครับด้วยไม้ที่ผมไปตัดมากับมือเมื่อกี้นี้ ตกไปไม่น่าจะเจ็บ ผมได้ทำการทำบ้านอย่างจริงจังเนี่ยผมโดยการเริ่มจากการที่ <laughs> ทำวงกบประตูก่อนนะครับอย่างนี้เลยนะครับผมอาจจะสร้างไม่ค่อยสวยนะทุกคนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเล่นไงสร้างไปสักแป๊บหนึ่งก็มีเรื่องให้ผมที่ต้องมาอันนี้อีกแล้วว่าตัวเฮียอะไรวะเนี่ยผมก็ได้เจอเป็นตัวอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ครับผมมารู้ที่หลังว่าน้องชื่อว่าโกเลมครับ <laughs> น้องเป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้านนี้เนี่ยผมจากนั้นผมก็ทำการกลับมาสร้างบ้านต่อนะครับในการทำหน้าต่างวงกบ เอาว่านี่คือสร้างกันอย่างนี้เลยสร้างไม่พอนี่ มึงมาขวางทางกูตำคูช่วงเวลานี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมทำการต่อเติมบ้านอย่างเดียวเลยนะครับณเวลานี้เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้ไปกับใกล้จะมืดแล้วนะครับผมทำการต่อนะครับผมเพื่อทำการแบ่งห้องเป็นห้องนอนเอาว่านี่กูเหมือนเล่นมาประมาณ48แสนล้านล้านชั่วโมงแล้วตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีใครให้ผมทำ100วันหรือเปล่าครับผมคิดว่ามันจะทำ100วันแต่ว่า <laughs> แล้วกระแสตอบรับดีผมจะทำ100วันต่อเลยนะครับผมนี่ครับหลังจากนั้นผมก็มาเจอกับ เตียงกูไอ้ ผมเริ่มการโดเตียงผมกลับคืนมาแล้วครับแล้วก็เอามาไว้ในบ้านผมแทนเนี่ยครับ หลังคาก็ยังไม่ติดนะแล้วก็ผ่านไปสำหรับคืนนี้เนี่ยตื่นเช้ามาผมก็ไม่รอช้าที่จะต่อเติมบ้านผมต่อนะครับในการทำกำแพงเนี่ยครับแล้วก็จัดสรรของที่มีเนี่ยผมเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมเก็บไว้ในกล่องอย่างนี้เลยแล้วด้วยความเป็นผู้ใหญ่บ้านของผมเนี่ยผมก็ทำการสำรวจเนี่ยผมดูสารทุกข์สุขดิบของประชาชนของผมเนี่ยครับจริงๆก็ไม่ใช่อะไรผมมาหาของขโมย ขโมยจนอิ่มหนำสำราญนะผมเอามาเก็บซ่อนไว้ในกล่องในบ้านผมแล้วก็ทำการค้าประตูมาติดบ้านแล้วก็ประตูห้องนอนด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเตียงด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไปขโมยมาเมื่อคืนนี้แหละ
โอ้โหกูว่าแล้วเตียงกูหายไปไหน
เตียงกูก็หาย จากนั้นก็ทำการมุงหลังคานะครับผมเนื่องจากผมคิดว่าแสงแดดมันแรงเกินไปนะครับผมก็ได้ทำการ craft slab มาในการทำหลังคานะครับผมอาจจะมีคนถามเนี่ยว่าพี่รู้ได้ไงว่าเป็น slab มันเขียนไว้บนหน้าจอแต่ก็ทำการติดไฟในบ้านนะครับแล้วก็ทำการต่อหลังคาต่อนะครับอย่างนี้เลยนะครับดีนะต่อหลังคาต่อถ้าต่อหลังคาแตนนี่ฮาเลย แต่นั้นผมก็กลับมาทำการแต่งเติมห้องนอนผมนะครับผมนี่ทำการปูพื้นอย่างนี้เลยอุ้ยโคตรสวยดูดิ โอ้โห แต่ไม่ดูดีกว่าเลยที่ผมต่อเติมบ้านพอใจแล้วตอนนี้มันก็เริ่มใกล้จะมืดอีกแล้วนะครับแล้วหลังจากที่ผมลองเล่นมาหลายๆคืนเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้ว่าตอนนี้คือแบบผมเก่งอย่างกับ pro player เลยครับลิ้นเป็นไรก็ได้เกิดว่ามีใครให้ผมทำ100วันก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมขออนุญาตไป นะครับผมดูแลความเรียบร้อยให้กับโอ๊ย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  หนามทิมเอาแล้วใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับ เฮ้ย เตียงกูไอ้เหี้ยโอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมซีรีส์น่าจะเป็นอะไรนะรอติดตามรอชมกันได้นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตไปสู้กับ skeleton ก่อนนะครับผมพ่อหนุ่มกระดูกในส่วนของอะไรเนี่ยกูพูดอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
แน่จริงก็โผล่มาดิวะ